นี่เห็นไหมทุกคนนี่อีก01นะ นี่เห็นไหมมี
หักเท่าไหร่เอามาใกล้
ภาษีนะที่จ่ายนะครับนี่
เนี่ยเราหักมาทางนี้หักภาษี
1,000นี่
หักภาษี 1,000
1,000
เงินจะเข้าทั้งหมด3เท่าไหร่
30,000 เห็นไหม
35,855 บาทนะ
โอเคถอนเลยนะฮะนี่เห็นไหม
รอ
รอสักครู่นะฮะ
อันนี้ของมึงอันนี้มันแจ้งเตือนมาแอปอ่ะ
แจ้งสิฮะ
รอไปเลย
รอไปเลยครับ
กดส่งตรงนี้
มีรหัสก่อน
ปึ๊บ
ส่งนะครับ
SMS เด้งมา
SMS ได้มาแล้ว
เห็นไหม176 123
ใส่เลยครับ176
ต้องเชื่อมเบอร์กับปัจจุบันนะอย่าให้ชาวบ้านรู้นะเบอร์นะ
อันนี้กดเลยใช่ไหมครับบอสหรือว่ารอเวลามันหมด
กดเลย
เฮ้ย
รอสักแป๊บ
รอสักแป๊บสักครู่นี่
แจ้งเตือนมาก่อนนะ
อันนี้มันแจ้งเตือนไว้ก่อน
การร้องขอถอนเงินสำเร็จ
ด้านล่างถอนเงิน
รอดูตรงนี้
ติ้งนอง
นะรอดูตรงนี้นะรอดู
มันโชว์นะของผมนะ
เห็นไหมอ่ะ
ใจเดียว
ไม่น่าจะถึง1 นาทีมันก็จะเด้งถือไว้ปวดแขนหน่อย
9
อันนี้เวลาถอนเวลาถอนเนี่ยมันก็จะแจ้ง
เนี่ยมาแล้วเอ้ยนี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนมาแล้วนะครับนี่
ตรงไหม
เนี่ย35,855 บาทนี่ครับบัญชีถูกต้องนะครับเย้ดูเวลา
ยังไม่ถึงนาทีเลย
ยังไม่ถึงนาทีเข้าแล้วเร็วไทม์
เร็วฟ้าผ่า
เร็ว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 มากนี่นะครับ
โอเค
ฟ้า